สวัสดีหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่หลังปีใหม่นะ พอดีวันนี้เราก็จะมาพูดว่าเสียใจมากไม่ถูกเลย <laughs> แต่ว่าไม่รู้ว่างวดต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะ ก็ถ้าใครมีตัวที่ชอบก็คอมเมนต์มาได้นะในวิดีโอ แต่วันนี้เราก็ซื้อจากซื้อตัวเดิมอะงวดก่อนนี้ศูนย์สี่ดังมาก ดังมากๆ จนแบบเขาไม่ขายแล้วแหละ ใช่ไหมล่ะ คือแบบดังมาก แต่ไม่รู้ว่าวันที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นตัวไหนนะ แต่เสียใจมากเราซื้อสามตัวแต่ไม่ตัดเล่นสองตัว เลขบนใช่ไหม อือฮึเราได้มาแต่ว่า คนเรามันไม่มีดวง ก็ยังไม่มีดวงอยู่ดี ถ้าวันหนึ่งเป็นของเราเดี๋ยวมันก็จะเป็นเองแหละ แล้วงวดนี้เดี๋ยวเราจะอัพลงเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อลอตเตอรี่มาสี่ใบนะ เดี๋ยวจะเราจะให้ดูนะแป๊บนึงสี่ใบหายไปไหนนะ เราเลือกเลขที่เราชอบมา เราก็เลยซื้อมา เราซื้อไม่เยอะหรอก ถ้าคนมันมีดวงเดี๋ยวมันก็ถูกเองแหละมั้ง มีสี่ใบ ใบนี้ ใบที่หนึ่งนะ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ก็ซื้อแค่สี่ใบนี่แหละ คงไม่ซื้อเยอะหรอก โอเค ถ้าใครอยากตามหรือชอบก็ตามได้นะ บาย ขอให้โชคดี เดี๋ยวเราจะลงเรื่อยๆนะ บ๊ายบาย